ขึ้นบ้านยังคะ บอกให้ไปนั่งกับป๊ามานั่งข้างหน้าสลอนเลยค่ะ
อืมแล้วชอบนั่งหันหลังให้
เออทำไมต้องหันละอ๋อก็เขาก็รู้ว่าต้องถ่ายคลิปเขาก็ต้องนั่งหันหน้าให้หันหน้าให้กล้องใช่ไหมเขาเป็นนักแสดงโอ๊ยตายละมันย้อนแสงค่ะทุกคนมันก็เลยจะมืดมัวหมดเลยไม่ชัดอ่ะหันหน้าหน่อยได้ปะหันหน้าไปทางนู้นได้ปะ อ่ะไปหาป๊าหันหน้าใหม่ เห็นปะเห็นไหมบอกแล้วว่ามันรู้เรื่องก็ถ่ายคลิปโอ้ยรู้จะมีเสียงรบกวนนิดนึงค่ะช่างมาทำห้องเช่าอยู่ ก็เลยไม่ได้ไลฟ์ให้ดูนะนี่
นี่ถ่ายคลิปหรืออะไร
คลิปค่ะคลิปเออรู้เรื่องรู้เรื่องจะขึ้นปะ
อ่ะ
รักยังรักยังโอ้ย
ข้างหนึ่งดีๆ
ดีๆรักดีๆ
ข้างหนึ่ง
อืม
โอ้โหทิ้งเลยทำไม
โอ้ย
ข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง ข้างหนึ่งเดี๋ยวอันนี้ข้างหนึ่ง
<laughs> มีอะไรให้กินอ่ะไม่มีจะขึ้นบ้านแล้ว
ก็จะขึ้นได้ไงขึ้นได้
อ่ะไปเอาเป็ดเอาน้องเป็ดมา
เป็ดอะ
เอาน้องเป็ดขึ้นบ้านนะไปเอาน้องเป็ดขึ้นบ้านนะ
แค่ไหน
ประจบอะไรปลาอีก ฮะประจบอะไรปลาอีก อืม ประจบเอาอะไรเขา อืมไข่อ้อนไข่ไข่อ้อนไข่
อ้อนใคร
เออไข่อ้อนไข่โอ้ <laughs> ทำหน้าเยาะเย้ยแม่ด้วย ทำหน้าเยาะเย้ยแม่ด้วย ทำหน้าเยาะเย้ยแม่โอ้ยตออีสตอ อีสตอ
ต่อไหมนี่จะต่อป่ะ
สตอป่ะสตอเรียกพี่ไหม
จะต่อป่ะ
สตอเรียกพี่ไหม เอ
อืม้
ยไม่ไม่ไม่อย่าอย่ามาแก้เขิน
ไม่มีแล้วไม่มี
โนโนอย่ามาแก้เขิน
ไม่เอาไม่ เอาแล้ว
เฮ้อ เฮ้อยุงเยอะอย่าขึ้นบ้านไหม เฮ้อ ยุงมันเยอะเข้าใจไหมยุงมันเยอะยุงมันเยอะ